ตัวยังมีทั้งรถพี่น้อง <laughs> ขี่รถเลย ขี่เล่นรถเซ้ยนะพี่น้องเนาะ เอ้า ขี่ดีไง มันยังอ่ะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว จับก็ได้แล้วพี่น้องพ่นน่ะบ่ย่านไผเด้ โอ้ยอย่ากัดมือผู้ขาเด้อ มาดูมาดู มันบ่แม่นแนวกิน เอา มาดูมาดู มาดู ไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยว เอา เล่นเสย อ่ะ โอ้ ว่าจับได้เสยเลยพี่น้อง นี่เนี่ย <laughs> ไปเนี่ย เอาไปซ้ำ ขึ้นรถแล้วพี่น้อง วนเรียกตัวนี้บ่ อ๋อ มานี่ เร็ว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  อ่ะ เอาขึ้นรถแล้วพี่น้อง ไป เห็นรถเสืออันนี้ โอ้ เอาลงมาไปแล้วเกาะอยู่ไปเลยพี่น้องแม่มันเนี่ย เล่นม่วนเนาะ ตัวยังไงนะฮะ ไปทางหน้าแล้วเฮ้ย ไปแล้ว ขวด ฝนก็ตกลิ้นพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ขี้ดื้อขนาดเว้ยหมอนี่ เฮ้ย บ่ย่านคนอีหลี ก็ขี่ดีธรรมดานะพี่น้องเนาะ ขี่ซาเล้งรถมันน่ะขี่ซาเล้งพี่น้อง ได้เพื่อน มาย่านคนนี้พี่น้อง <coughs> ขึ้นซาเล้งได้โดนเติบแล้ว เอาแล่นกลับไปกลับมาพี่น้อง เอามาแล้วมาแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยมันขนาด เอาย่านเล่นรถอยู่ได้หลายนาทีเดียวเลยพี่น้อง อันนี้บ่ นั่นเฮ้ย น้ำกัดมือเด้ นั่นสิงแฮนเออสิงแฮน เลขออกตัวนี้อีกบ่ ออกขั้นนี้อีหลีบ่คน ออกอีหลีบ่ขั้นนี้ฮะ ออกอีหลีมันบ่อยู่ขั้นนี้บ่เฮ้ยมาแหนมือกันเด้ มันผลไม้มันผลไม้มานี่ เพื่อน มันจะออกที่นี่บ่ เลขตัวนี้บ่ ฮะ มันธรรมดาพี่น้อง ซิกแฮนพร้อมพี่น้องเออโอ้ย กัดมือมันผลไม้ เอ้าคนไหนจับมือพร้อมพี่น้อง ฮะ เร็ว นี่ ไปแล้ว เอาวนรถอยู่นี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวน้ำแอดเซยอยู่นี่ พวกไหนจับไปเซยได้พวกน่ะเออโอ้ยไม่เห็นคนมัน <laughs> เนี่ยเอาผลไม้คว้ามาให้กินแล้วอ๋อ เอาเร็ว กินได้ปะเนาะเนาะ บ่คว้ามาให้เอากินน้ำมึงด้วย ตามเหรียญมีรถคันนี้หลายอะดิ
อืม
875นี่บ้างพุ่นได้บ่คว้าไปไต่
1875
โอ้หนึ่งอยู่พี่เนาะ
หนึ่งเทิง
หนึ่งอยู่พี่1875เด้อพี่น้องเด้อไปแล้วได้บ่คว้าไปอาลาดพี่น้อง โอ้บ่คว้ามาไปอาลาดพุ่น ไปซาเล้งอีกคันนึงแล้วพุ่น นั่งกินเซ้ยพุ่น คักนะ แม่กินบ่คว้าผสมต้น เอาไปแล้ว ขึ้นโคกไม้ไปแล้ว เฮ้ยหมอนี่ อ๋อ แห่ลงไป
แต่มันไม่ได้ไปเด้ ขึ้นไปแล้วบ่ดิวเอ้าขึ้นแล้วอีหลีวะ
เอาเสร็จละ โอ้
นี่อยู่นี่
โอ้บ่เห็นหง
นี่แม่
โอ้นี่ดิจ้าอี จ้าอี
ไปไหนไม่ให้ไป ไปไหน มึงมักบ่ปิดกุญแจ
เป็นหยัง
แบดเบิ้งไง เออมึงมักบ่ปิดกุญแจ สตาร์ทตีนสตาร์ทตีน
ได้เหรอ
ได้แล้วเนาะ
เอาเห็นไหนได้สิ
ได้ ก็ได้ไปแล้ว
ได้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 
ไปเรื่องว่ากันปิดบ่ปิด ห่างไปอยู่ ห่างเลย ห่างเลย ตึงตึง
สตาร์ทตีเลยเหรอ ก็วิ่งหมดสตาร์ท
อ้าวหมดเขาหู้แล้ว
สตาร์ทได้อยู่ด้วย
เขาโพ่งเหรอ
เขาโค้งเลย
มันสตาร์ทได้อยู่ได้เหมือนที่ว่าน้ำมันเขาจะสตาร์ทติดตัว
อันนี้ หันไหมโค้งไหม เด็กออกมาเลย
ไปละ
นี่อย่างไร สตาร์ทติดอยู่
ตั้งค้างตั้ง
จะลอกมันเล่นมีเงี้ยนพี่น้อง
ไม่ก็รู้เลย เจ้าตั้งนะ
ตั้งมึง
อ๋อเมื่อนั้นนั่นเห็ดน้ำมันแต่นั่นแหละนั่นเห็ดแต่ไม่ใช่เห็ดดอกน้ำมันเบิด
เออดี
สตาร์ทตีนให้ตัว
อีอย่างน้ำมันหมดสตาร์ทตีนบ่ายนั่น
ไม่
น้ำมันเบิด ลูกโต ก็ขึ้น
เอ้า
บอมันเป็นตะสือมา มันห่างตามคู่กันออกจากบ่หอดหาง
ทำไม
ไอ้รถ เฮ้ย
เอาขึ้นจ้า
เอาขึ้นเลย เอาก้อนต่อขึ้น เอาก้อนนั่นออก
เอ้าหมุนละ
เป็นหนึ่งวิธี
ไปแล้ว
สตาร์ท
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องกลับอะไรแบบนี้ ว่าน้ำมัน
น้ำไม่ได้เบิร์ดเปิดแล้วเปิดเบิ่งแล้ว เจ้าสตาร์ทที่ข้าอีกก็คือแล้ว
เอา
แล้ว
ไปหรอ
เดี๋ยวอยู่หันผลไม้มาให้มันไหม
ผลไม้อยู่ไหน
เอาบ่ข้อเนี่ย มันกินนี่แหละ
ผลไม้กระดาษอื่น
<laughs> ผลไม้ก็มาขอนะพี่น้อง
ผลไม้เดี๋ยวเอาผลไม้มาให้กินหน่อยวะนะ
มาเล่นบ้านปูพี่น้อง
ขอวันนี้
เอาผลไม้ปลานะบ่ขอเนาะ
บ่
บางที
อ๋อเขาเอิ้นหยังซั่นน่ะ เขาเอิ้นกระแตแม่นบ่
หรือมันอื่นหลายๆแบบ ฟัง